สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนวทางหวยฮานอยนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ผลรางวัลได้แก่ 5 6 4 4 0 ค่ะ และเลขเด่นของเราเลข 0 มาทำงานข้างล่างนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อกับหลัก 10 ล่างได้แก่เลข 4 บวกด้วยเลข 2 ตามสูตรจะได้เท่ากับ 6 นะคะ เราจะเอาเลข 6 มาเป็นเลขเด่นตัวที่ 1 จากนั้นนับเพิ่มอีก 1 แต้มนั่นก็คือเลข 7 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ 6 กับ 7 เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าจะมาหรือเปล่า และแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทาง ไปดูกันเลยค่ะ สรุปแนวทางหวยฮานอยประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณได้ ได้แก่แทนแทนแทน ส่วนเลขที่แอดมินจับคู่ให้เพื่อที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางนะคะ ชุดแรกได้แก่ตัวนี้ค่ะ ตามมาด้วยชุดที่ 2 นะคะ 2 ชุดนี้ชอบตัวไหนก็สามารถเลือกชุดนั้นไปใช้ได้เลยค่ะ และก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆโชคดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ